ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile วันนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวบ้านให้กับน้องๆดูนะครับผมบ้านของพี่ก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ อาจจะเหลือแค่ต่อเติมนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็เล็กๆน้อยๆเนาะก็เดี๋ยวพี่นะครับจะพาน้องๆทัวร์นะก็เวลานี้นะครับจะ เป็นเวลาค่ำคืนนะฮะซึ่งเป็นเวลากลางคืนนะครับเดี๋ยวพี่ใช้ดูมุมสูงก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยอธิบายนะครับว่าบ้านอะไรว่าเรามีอะไรบ้างนะนี่ก็คือมุมสูงนะครับ เป็นไงบ้านพี่อ่าโซนนี้ก็จะเป็นอ่า โซนบอกนะครับหมายถึงช่องของเราเนาะ One Happy นะครับอันนี้น้องๆเห็นมานานแล้วอันนี้ก็จะเป็นแปลงผักนะครับแล้วก็จะมีทางเดินเล็กๆน้อยๆเนาะอันนี้เดี๋ยวพี่ติดไฟนะครับในอนาคตเนาะ แล้วก็นี่นะครับคือจุดคราฟของของเราเปิดโล่งเพื่อให้ทำการเข้าวางของแล้วก็เอาของมาถ่ายเทได้ง่ายนะครับก็เลยทำเป็นพื้นที่เปิดเนาะอันนี้คือบ้านของเรานะครับเดี๋ยวค่อยมารีวิวภายในเนาะแล้วก็นี่คือทางเดินลงไปที่จุดนั่งพักเล่นของเรานะครับอ่านี่ไงบ้านพัก บ้านพักของพี่นะฮะบนหลังคาก็มีป้อมปืนไว้ป้องกันภัยอันตรายนะครับแล้วก็นี่ คือ ทางเดินไปนี่นะครับคือไปที่สระว่ายน้ำของเรานั่นเอง ก็จะเป็นอีกเล็กๆน้อยๆนะครับที่ตรงนี้เดี๋ยวพี่ติดไฟเพิ่มนะครับ อ่าแล้วก็นี่นะครับคือจุดที่จะมานั่งพักผ่อนเนาะใครจะมานั่งก็สามารถมานั่งพักผ่อนได้นะครับอ่ามีวิวทิวทัศน์ให้ดูเนาะอันนี้เดี๋ยวกำแพงพี่เอาออกนะครับเพื่อจะได้เห็นให้เห็นวิวเนาะแต่ก่อนที่จะเอาออกพี่ก็ต้องติดป้อมปืนให้มันครบก่อนนะเพื่อป้องกันอันตรายส่วนนี้ก็คือน้องๆหลายๆคนคงจะเห็นแล้วนะครับคือสระว่ายน้ำนะฮะ อ่าเป็นจุดที่พี่ชอบมานั่งเล่นนะครับ ไม่มีอะไรทำพี่ก็จะมานั่งแล้วก็มาว่ายน้ำอยู่ตรงเนี้ย <laughs> เออจะมาว่ายน้ำอยู่ตรงนี้แหละเออมันเพลินดีครับน้องว่ายน้ำเสร็จพี่ก็จะขึ้นมานะฮะแล้วก็มาเปิดตู้เย็นนะฮะ เพื่อหาอะไรกินนะครับตู้เย็นอันนี้เนี่ยน้องพี่บอกเลยครับ เปิดได้ทุกคนนะครับเออน้องสามารถเปิดเอาเองได้เลยนะอยากได้อะไรในตู้เย็นนี่คือสามารถหยิบมากินได้เลยนะครับเพราะพี่เปิดเป็น unlock ไว้นะครับก็คือสามารถเปิดได้ทุกคนนะฮะไม่ใช่เฉพาะคนในเผ่าก็เปิดได้นะครับโอเคเดี๋ยวก่อนจะไปรีวิวในบ้านนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาต ต่อไฟตรงนี้ก่อนเนาะเพื่อที่จะ ใช้ในการแบบมองเนาะ คือมันจะได้ดูสว่างสว่างนิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่ขอตั้งหน่อยมันอาจจะตั้งยากหน่อยเนาะ แป๊บหนึ่งนะอ่า โอเคเดี๋ยวเราไปตั้งฝั่งโน้นต่อฮะ อย่าฮึบฮึบฮึบกระโดดฮึบฮึบฮึบกระโดดฮึบ แหมอาจจะยากหน่อย ต้องกระโดดขึ้นโดดลงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตั้งไฟไว้ตรงนี้อีกหนึ่งอันนะไฟที่พี่เลือกเป็นสีเหลืองนะครับเพราะว่าสีเหลืองนะ มันจะทำให้เราแบบ มองอะไรแบบชัดขึ้นนะฮะมันมันสวยอะสำหรับพี่มันสวยนะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนะ อะจึ๊บอะจึ๊บ มันนิดเดียวจริงๆนะครับน้องๆในน้ำอะมันตั้งได้นะครับแต่ไฟจะไม่ติดนะ อันนี้แจ้งก่อนเดี๋ยวน้องเห็นมันเขียวๆในน้ำทำไมพี่ไม่ตั้งอะไรเงี้ย คือในน้ำมันตั้งไม่ได้นะ เฮ้ย โอ้โหน้อง ไอ้ยา <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่จะพยายามตั้งตรงขอบนี้ให้ได้นะ จะพยายามนะครับ สักนิดสักหน่อยก็ตั้งได้ไหม เฮ้ยอย่าตั้งไม่ได้สิ ต้องตั้งได้สิ โอ้โหน้อง อือหือ งานเข้าพี่ละเหมือนอันนี้พี่จะเผื่อมุมไว้ไม่พอนะ งานเข้าแหละ อือหือ เฮ้ยมันไม่ perfect นะเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย โอ้โห พี่อาจจะต้องทำลายฐานดอกไม้ทิ้งเลยนะเนี่ย เฮ้ย ถ้าเป็นงี้พี่ยอมทำลายฐานเลยนะถ้ามันไม่เท่ากันแบบเนี้ยคือพี่เป็นคนประเภทที่แบบถ้าอะไรไม่ลงตัวนี่คือพี่ต้องทุบทิ้งแล้วสร้างใหม่เลยนะ คือพี่ไม่สนด้วยนะว่าจะเปลืองทรัพยากรนะบอกบอกไว้ก่อน คือแบบถ้าพี่รู้สึกว่ามันไม่โอเคไม่เสมอต้นเสมอปลายไม่เท่าเทียมนี่คือ ทำลายทิ้งกันเลยทีเดียวนะครับเอาละเหมือนพี่จะเริ่มรู้สึกแบบนั้นซะแล้ว เฮ้ย เฮ้ยน้องมันไม่เท่าว่ะ คือ คือเหมือนว่าถ้ามันมีจุดบกพร่องสักนิดสักหน่อยนี่คือพี่ไม่โอเคเลยนะ ส่วนตรงนี้นะครับพี่ว่ามัน อะอะไรวะน้อง นี่มันอ่านอะไรอะ ตัวอะไรวะโอกิก้าปะโถยตกใจหมดชิเป่งโอเค <laughs> ก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับเหมือนมันจะเว้นช่วงห่างไปหน่อยเนาะ เหมือนไฟมันจะเว้นห่างไปหน่อยนะครับเดี๋ยวเราเอาไฟใส่ไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า นี่ถือโอกาสตกแต่งบ้านนิดหนึ่งด้วยนะครับ อ่าคือพี่เป็นคนที่ชอบตกแต่งบ้านมากเลยนะ นี่นะครับอ่าใส่ไว้ในพุ่มนิดนึงแล้วก็ไฟที่พี่เลือกใช้นะครับพี่จะเลือกใช้เป็นสีนี้ เฮ้ยนี่มันสีขาวบ้าสีนี้นะครับเป็นสีนวลๆนะจะออกเหลืองๆนิดๆนะครับ อันนี้เนาะ นี่มันจะออกแบบนี้นะครับเป็นไง เออสว่างขึ้นนะครับก็ประมาณนี้เนาะ ไม่ได้แย่นะครับก็ดูดีกันเลยทีเดียว <laughs> พี่ชอบสไตล์นี้ไงโอเคเดี๋ยวพี่ยอมลงทุน <laughs> ยอมยอมลงทุนเออ ทุบกระถางทิ้งหนึ่งอันนะครับเพื่อจะใส่กระถางใหม่ลงไปเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นต่อนะฮะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวภายในบ้านนะครับอันนี้พี่ก็คราฟไปเยอะเลยสำหรับไฟ เดี๋ยวนะไหนๆก็ไหนๆละน้องเอาไฟออกมาเลย ให้หมดเลย ก่อนจะไปตรงนั้นเดี๋ยวเอาเสริมตรงนี้สักนิดหนึ่ง คือตรงนี้ก็มืดมากเลยนะ โอ้ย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 อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว นี่นะฮะเป็นการเสริมตรง ทางเดินสักเล็กสักน้อยนะ นี่นะครับคือไฟบ้านพี่อ่ะน้อง พี่ใช้เป็นไฟเทคนะครับทำให้เราไม่จำเป็นจะต้อง ต่อสายไฟนะอ่าอันนี้คือ ไม่ได้ต่อสายไฟนะครับเพราะว่าเราใช้เป็นไฟเทคเนาะ นี่ เป็นไง สว่างไสวกันเลยทีเดียวโอเค ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับเวลาติดไฟลงไปเนาะ เฮ้ย โอเค ไม่โผล่เกินนะครับไม่โผล่เกินไป แหมพี่ชอบความสว่างนะฮะ นี่นะครับแล้วก็เหมือนเดิม เติมสีไฟลงไปโดยการพ่นสีนะฮะแบบนี้ แบบนี้นะครับแล้วก็เปิดไฟ นี่ ความจริงดวงเดียวก็สว่างนะแต่พี่ชอบแบบนี้นะอือถ้ากับว่าทางมาแปลงผักเราก็จะสว่างไสวนะครับเพราะข้างในเป็นไฟสีเขียวอยู่แล้วส่วนด้านนอกนี่เป็นไฟสีแบบนี้เนาะอือเป็นไงสว่างกันเลยทีเดียว <laughs> จ้าเลยพี่บอกเลยว่าจ้าเลยนะครับโอเคไป ไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอทำลายทิ้งก่อน อ่าเดี๋ยวจะรีวิวไปทีละจุดนะครับสวยไม่สวยก็อยู่ที่น้องๆนะครับจะชอบแบบไหนเนาะ แล้วก็ไดโนเสาร์พี่ก็เปิดเป็นโหมดดูร้ายไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวขอยึด มันเก็บได้ไหมโอ้มันเก็บไม่ได้ด้วยนะครับเนี่ย โอเคน้องตัดสินใจทำลายทิ้งไปเลยฮะ โอเคคือแบบโคตรเสียดายอะ วัตถุดิบมันแหมแพงด้วย ชิบเพ่ง <laughs> เสียดายไม่ทันละเสียดายไม่ทันละบอกเลย โอเค ไม่รู้วางได้ป่ะนะครับพี่ก็รีบๆเนาะ ลองลองเช็คอ่าวางได้วางได้น้องถ้าแบบนี้วางได้นะ โอเค อาจจะมินหน่อยแต่ก็วางได้นะครับ ให้มันอยู่ใน ช่วงที่วางได้ก็พอเดี๋ยว อ่า โอเคทางนี้โอเคนะครับแบบนี้ถือว่าผ่านเนาะ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห วายเมื่อกี้พี่กดไม่ติดน้องต้องขออภัยด้วยครับ <laughs> พี่กดแปลงผักไม่ติดนะครับโอเคใส่ใส่ไปนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิม แล้วก็ พ่นสีไฟของเราต่อ โอเคแล้วก็กดเปิดฮะ นี่ อ่านี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะ ทางไปสวนน้ำของเราก็สว่างไสวเป็นที่เรียบร้อยนี่เป็นไงสวยปะสวยปะ เอ้ยสว่างไสวเลยนะครับเนี่ย อ่าโอเคหลังจากจบจากจุดนั้นนะครับพี่ก็จะพาน้องๆนะฮะ ไปดูในส่วนอื่นนะครับดูเป็นไงสวยไหมเดี๋ยวพอต้นไม้พวกนี้มันขึ้นนะครับมันจะเป็นป้อมปืนให้เราด้วยนะแล้วต้นไม้พวกนี้พี่ชอบนะครับพี่ว่ามันสวยดีเนาะพี่ก็เลยชอบปลูกมันไว้เนาะ โอเค โอเคครับไปะ ก็ตรงนี้นะครับจะเป็นทางเดินขึ้นไปบนบ้านของเรานะฮะ นี่ เป็นไง คือแบบเป็นเหมือนกับว่าเป็นรั้วกันเราเดินตกเหวด้วยนะครับ <laughs> โอเคบ้านไม่สมควรอยู่ใกล้เหวนะแต่พี่ก็ชอบมาตั้งนะโอเคครับนี่ก็จะเป็นส่วนหน้าบ้านนะครับก็จะมีต้นป้อมปืนซึ่งพี่ปรับไว้นี่นะครับเป็นระยะการยิงของไฮนะฮะเมื่อมีสิ่งมีชีวิตบินเข้ามานะครับมันก็จะทำการยิงปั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 งเลย คือแล้วต้นไม้ต้นเนี้ยพี่ว่ามันสวยอ่ะมันมีดอกแล้วมีอะไรเด้งเด้งดึงดึงเหมือนเอเลี่ยนอ่ะเหมือนมีมือเอเลี่ยนหรือลิ้นเอเลี่ยนอยู่ ตรงปลายอ่ะเออพี่เลยชอบนะครับพี่ก็เลยปลูกไว้ซะเยอะเลยดูนี่ <laughs> ซึ่งปลูกไว้เยอะเลยนะครับแล้วก็นี่นะครับเจ้าเจบาวโอเคไป อ่าแล้วก็นี่นะครับเจ้าแชมเปี้ยนของเรานี่ผู้ที่ทำให้เราได้แชมป์มานะครับเจ้าหินกิ้งนั่นเองนี่แชมเปี้ยนนะครับเดี๋ยวพี่อนาคตจะขยายสายพันธุ์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ข้างหน้านี่ก็จะเป็นไดโนเสาร์ที่พี่จะมาจอดให้เขาอยู่เนาะส่วนตรงนี้ก็จะเป็น อ่า จุดให้อาหารนะครับก็จะมีอาหารอยู่ในนี้เนาะไดโนเสาร์ของเราก็จะได้รับอาหารนะครับดูจากชื่อเห็นปะหน้าชื่อมันจะมีรูป รางอาหารขึ้นอยู่นะครับก็จุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่ให้เขาได้รับประทานอาหารกันเองนะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับจะเป็นโต๊ะนะฮะเก้าอี้นะครับเก้าอี้นั่งเล่นของพี่เนาะ เอาไว้นั่งดูบนไดโนเสาร์นั่งดูแบบธรรมชาติแบบเพลินๆนะฮะบอกเลยว่าพี่นี่โคตรชอบเลยวิวแบบนี้นะอือแล้วมันสวยนะครับเดี๋ยวเอากำแพงออกรับรองว่าสวยแน่ ตอนนี้เอาป้องกันไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย ติดตั้งป้อมปืนให้ทั่วก่อนแล้วก็ค่อยนั่นนะครับแล้วก็จุดนี้นะครับเป็นจุดเพาะเลี้ยงนะครับเพาะเลี้ยงอะไรหรอเพาะเลี้ยง ตัวเจ้ากินปุ๋ยนั่นเองนี่นะครับแล้วก็เราเอาม้าเข้ามาโชว์เนาะน้องๆหลายๆคนบอกว่าให้พี่ใช้เป็นเจ้าเมกาโลซอรัสนะครับ ใช่ปะวะเออเมกาโลซอรัสนะฮะไอตัวที่มันมองเห็นกลางคืนชอบนอนขด น้องๆหลายคนบอกว่าพี่เอามันมาอยู่ตรงนี้จะสวยนะฮะเพราะมันจะมานอนขดกลมอยู่ในนี้เนาะแต่ก็ตอนนี้ยังไม่มีนะครับเออแล้วก็เข้ามานะครับในตัวบ้านนะครับจุดนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะครับคืออนาคตเดี๋ยวพี่จะเอาม้าออกนะครับแล้วก็อัพอัปเดตให้เป็นโต๊ะรับแขกนะครับเอ้ยโต๊ะรับแขกห้องรับแขกนะครับตรงนี้นะเข้ามาในบ้านก็จะเป็นนี่ครับ ห้องรับแขกเนาะส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นปืนใหญ่โบราณนะครับที่ตั้งไว้เป็นอนุสรณ์นะฮะให้น้องๆเข้ามาดูนะครับเออแล้วก็เดี๋ยวเอายูนิคอร์นนะฮะไปอยู่ตรงอื่นนะส่วนอันนี้อนาคตก็จะอัปเกรดนะครับเป็น ห้องเก็บของนะเอ้ยไอ้นี่นะครับไม่ไม่ต้องอัปเกรดแล้วคือจะเป็นสภาพนี้แหละเป็นห้องฟักไข่ของพี่นั่นเองนะครับก็จะมีเครื่องเทค kibble นะครับสำหรับทำ kibble ให้กับลูกสัตว์เนาะ แล้วก็นี่คือตู้เย็นเก็บ kibble ของพี่นะครับนี่นะแล้วก็นี่คือตู้เก็บของนะครับอ่า ก็จะมีของหลากหลายมาเก็บนะครับอ้าวป้อมปืนพี่ยังใช้ไม่หมดเลยปะโถเอ้ยป้อมปืนมีตั้งเยอะ แล้วก็นี่คือตัวไก่ของพี่นะครับนอนแอ้งแมง ขึ้นว่าเดท มันตายได้จังไดวะ <laughs> โอเคนะครับนี่นะฮะแล้วนี่ก็จะเป็นตู้เก็บของนะครับเก็บอาวุธเก็บของอะไรของพี่เนาะ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น ห้องนอนของพี่นั่นเองนี่เป็นไงน้อง เป็นไงเป็นไงนี่คือเตียงนอนนะครับแล้วก็โถแจกันที่สามารถใส่ของ ไว้ด้านในด้วยนะครับเราจะใส่อะไรก็ได้นะเห็นปะ ใส่ได้สามชิ้นนะครับก็เอาอะไรมาใส่ก็ใส่นะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นนี่คือเหมือนกับแท่นวางชุดนะครับพี่ก็ชุดเทคเนาะมาแขวนไว้นะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามภายในบ้านเนาะส่วนนี้ก็เป็นเก้าอี้นะครับเอาไว้อ่านหนังสือหรือนั่งรับประทานอาหารตอนเช้านะแล้วก็มองเจ้าไดโนเสาร์ของเราจากวิวตรงนี้นะฮะบอกเลยว่าโคตรจะดีเลย <laughs> โอ้บอกเลยว่าโคตรดีเลยนะฮะแล้วนี่ก็คือตู้เก็บของเหมือนเดิมแต่ยังไม่ได้เอาอะไรมาใส่เนาะส่วนนี้ก็คือชุดนะฮะหน่วยสวัสดิ์ที่ได้จากการเป็นแชมป์นะแล้วก็ไปดูโซนด้านนอกกันนะครับ โอเคจะออกช่องนี้ก็ได้นะครับเป็นเปิดไว้เป็น unlock นะครับให้แบบใครที่อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับภายในบ้านพี่หรือว่าอยากจะดูนะครับว่าบ้านพี่สร้างยังไงอยากจะเอาเป็นแบบอย่างก็สามารถทำได้เนาะประตูพี่เลือกเป็นประตูใหญ่นะครับเพื่อจะได้ให้เดินแบบสะดวกเนาะแล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นด้านข้างบ้านนะครับก็จะมี ต้นไม้นะครับล้อมรอบบ้านไว้นะครับบอกเลยว่าเดี๋ยวให้ดูธรรมชาติจากมุมสูงรอบบ้านอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ โอเค นี่ฮะ อ่านี่นะครับคือ รอบๆเนาะ เดี๋ยวอนาคตเราก็จะต่อป้อมปืนเพิ่มนะครับ เอาละนี่คือรอบๆบ้านนะ คือสายธรรมชาตินี่พี่บอกเลยสำหรับพี่พี่ชอบมากนะเพราะพี่เป็นคนที่ชอบ คือ ชอบธรรมชาติก็เลยตกแต่งบ้านมาเป็นแบบนี้นะครับอ่ะมาดูในส่วนจุดคราฟของนะครับนี่คือจุดแรกๆที่สร้างมาเลยนะ น้องๆหลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับเหตุผลที่พี่ไม่สร้างหลังคามันจะทำให้พี่แบบเอานกยักษ์มาจอดแล้วมันแบบอาจจะเข้าจอดได้ลำบาก พี่ก็เลยเลือกที่จะเปิดพื้นที่ไว้แบบนี้นะครับเป็นพื้นที่โล่งนะครับเพื่อที่จะเอานกยักษ์หรือเอาสิ่งมีชีวิตมาแล้วก็ drop ของลงมาแล้วก็เก็บใส่เครื่องจักรต่างๆของพี่ที่สามารถหยิบจับได้ในพื้นที่เดียวเนาะยืนที่เดียวนะครับก็คือตรงนี้สามารถหยิบจับ เหล็กจากเตาเผาใหญ่ได้แล้วก็ลงมาที่เครื่องทำเครื่องไฟฟ้าตัวนี้ได้เลยแล้วก็หันไปเปิดกล่องได้เพื่อจะหยิบอุปกรณ์ออกมานะครับแล้วก็หันไปคราฟแบบ เครื่องบดได้ โซสมิตี้ได้ คกได้อะไรเงี้ยคือแบบทุกอย่างจะยืนที่เดียวแต่สามารถหยิบจับทุกสิ่งทุกอย่างแบบรอบตัวได้เลยนะครับนี่คือสิ่งที่ พี่ชอบนะครับนั่นก็คือการยืนจุดเดียวนะครับแล้วก็สามารถหยิบจับทุกอย่างได้นะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซน craft ของอันนี้ก็จะเป็น หม้อต้มนะครับที่สามารถเอาไว้ craft แบบ อาหารหรืออะไรหลายๆอย่างได้นะครับตั้งซะสูงเลยนะครับเพราะพี่ต่อก๊อกสูงเนาะ <laughs> โอเคครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นอ่าโซนถังเบียร์นะครับ ถังเบียร์พี่จะซ่อนไว้หน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่ดีนะครับ มันเป็นของมึนเมานะ พี่ก็นี่นะทำไว้ด้วยนะครับ มีสิบสี่เหยือกแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ใส่แก้วไปนะครับ ส่วนข้างหลังนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะครับ เพื่อไว้เหมือนเดิมนะฮะ ป้องกันบ้านนะครับ จากสัตว์ดุร้ายนะฮะ ป้อมปืนก็มีนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเพิ่มความสวยงามไง โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบ้านพี่เนาะ ก็จะบอกเลย คือน้องชอบไหมไม่รู้ แต่ส่วนตัวพี่โคตรชอบนะครับเออคือพี่มองว่ามันเป็นธรรมชาตินะครับ มันดูแบบ สวยในความรู้สึกของพี่นะครับ มันสวยมากเนาะ ก็นะ ไม่สวยคงไม่สร้างนะครับ เดี๋ยวดูไฟก่อน โอเค เดี๋ยวไฟพี่จะติดตรงนี้เพิ่มนะ คือ ในความเป็นธรรมชาติเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่ ไม่รู้นะครับ น้องๆ คือมันตอบโจทย์พี่มากนะครับ คือพี่ชอบเข้ามาในเกมนะครับ ถึงจะไม่ได้ไปทำอะไรนะครับ แต่พี่ก็จะแบบมาอยู่เงี้ย มาจ้องมองนะครับ กับสิ่งต่างๆที่พี่ได้ทำลงไปนะครับ ในตัวบ้านเนาะ ก็จะมายืนมองๆงงๆอยู่อย่างเงี้ย มันเพลินอะ <laughs> พี่มองแล้วพี่เพลินนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเหมือนเดิม ชอบความสว่างนะ โอเค อีสว่างสว่างพี่บอกเลย สว่างสวัย คือสีขาวมันแสบตาเกินไปนะ พี่เลยเลือกที่จะพ่นเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ เพื่อให้เป็นสีนวลอ่อนๆ ออกทองๆเนาะ จะดูแบบสบายตานะครับสำหรับพี่นะคือก็ย้ำว่าสำหรับพี่นะครับ น้องๆบางคนอาจจะไม่ชอบไฟสีนี้เนาะ น้องอาจจะชอบแบบหลากสีก็ได้ แต่พี่ชอบแบบนวลๆแบบนี้นะครับ นี่นี่ก็จะเป็นแบบ พื้นที่ภายในบ้านนะครับ ที่จะ มาอัปเดตให้น้องๆดูนะครับเออ เดี๋ยวนะ แต่มันยังไม่จบแค่นี้นะครับน้องๆ นี่นะครับ คือพื้นที่ภายในบ้านเนาะ ก็ยังไม่จบ เดี๋ยวพี่จะเอากิฟฟินจอดก่อนเนาะ จอดไว้หน้าบ้านเลย โอเค ฟึบ ป่ะ เดี๋ยวเราไปติดตั้งนะครับ ปืนอีกหน่อย นะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้งป้อมปืนก่อน คือโซนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าวางได้หรือเปล่านะ คือที่บินมานี่ก็จะมาลองเช็คดูนะครับ ว่าเราจะวางได้หรือเปล่าเนาะ คือพี่ก็ได้สั่งป้อมปืนจากแอดมินมานะครับ พอสมควรเนาะ ก็ ลองมาติดตั้งดูนะครับ ว่ามันจะติดตั้งได้หรือเปล่านะ โอ้ยไม่ได้ว่ะ ไม่ได้นะครับ บนนี้ติดตั้งไม่ได้เนาะ โอเค เหมือนกีก้ามันจะเดินมาหา อุ้ย เชี่ยตก อุ้ยน้องขอโทษขออภัยฮะ ขออภัย คือพี่ตกใจขนลุกเลย ไอ้ป้าไอ้หน้าตาก็น่ากลัวแถมพุ่งมาแบบนี้ใครไม่ตกใจก็บ้าแล้ว <laughs> ไอ้ชิบเป่ง อย่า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 มาทำแบบนี้นะ เดี๋ยวให้มันเดินมาหาพี่ฝั่งนี้ก่อน มันเดินมาหาพี่เปล่าวะ เออ น้องมันน่าจะเดินมาหาพี่ บ้าไอ้พี่ตกใจ ตกใจจริงๆนะครับเนี่ย คือแบบบ้าไม่คิดว่ามันจะเดินมาหานะครับ คือจุดนี้พี่จะเป็นจุดพักนกนะครับ ก็จะให้นกมาจอดพักนะอนาคตเนาะ แล้วก็จะมีป้อมปืนให้เขาจากตรงนี้นะ โอเคเนาะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตนะครับทำสีไปเลยเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำสีกันเลยไปพร้อมๆกันเนาะ พ่นไม่ได้เหรอ เฮ้ย โอเค พี่พ่นไม่โดนเหรอ <laughs> พี่พ่นไม่โดนหรือไงวะ ใช่นะครับพี่พ่นไม่โดนครับน้อง คือพยายามจะพ่นไอ้บันไดไง พ่นไม่ได้เหรอ เออพ่นได้ โอเคครับน้องๆก็จะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองพ่นตรงนี้ดูนะฮะ ทำไปพร้อมๆกันเลยเนาะ พ่นได้ปะวะ <laughs> เหมือนจะพ่นไม่ถึงนะครับน้อง โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจจะพ่นถึงก็ได้นะครับ ถ้าไม่ถึงเราก็กระโดด ได้ปะเมื่อกี้ได้ไหมน้องว่าได้ไหม มันติดหรือเปล่าวะ เฮ้ยติดเออติดไว้ติด <laughs> โอเค นี่ก็เป็นทางขึ้นนะครับ เพื่อจะมาเอานกของเราจากด้านบนเนาะนี่ก็จะประมาณนี้ละครับ เป็นไงบ้านพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะติดตั้งปืนอีกสองกระบอกด้านบน ติดตั้งไปเลยน้องๆติดบนหลังคานะฮะเพื่อป้องกันแบบ อันตรายนะครับจากทุกทิศทุกทางนะที่เข้ามาเนาะ โอเคเดี๋ยวจะติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับหนึ่งจุดเนาะ ปืนแสงข้อดีของเขาคือ ใช้กระสุนลูกเดียวแต่ยิงได้ทั้ง ตลอดตลอดเลยนะโอเคแล้วก็ใส่กระสุนไปนะครับใส่แค่ลูกเดียวก็พอเนาะนี่นะครับแล้วก็ให้ติ๊กไปที่ปืนนะมันจะมีบอกนะครับว่าระยะแค่ไหนนะพี่ขอปรับเป็นไฮเหมือนเดิมเนาะเพื่อให้เขายิงแบบระยะไกลไปเลย โอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็จะติดตั้งไว้อีก สองกระบอกเลย ติดตั้งบนหลังคากันเลยทีเดียวก็กดเปิดเลย แล้วก็ใส่ลูกปืนเหมือนเดิมนะฮะใส่แค่ลูกเดียวชึบแล้วก็ปรับเป็นไฮนะครับนี่เพื่อเพิ่มระยะในการยิงเนาะ อ่าแล้วก็ อีก สองกระบอกพี่บอกเลยว่า อ๋อด้านหน้าเรามีแล้วนี่หว่าด้านซ้ายด้านขวาเนาะ ก็ติดอีกแค่กระบอกเดียวนะครับก็พอนะ นี่นะครับ คือมันอาจจะบางวิสัยทัศน์อาจทำให้ไม่สวยนะครับเอาปืนมาตั้งไว้แบบเนี้ยแต่ถ้าไม่ติดอะเนาะมันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าไดโนเสาร์เขาจะเกิดมาตลอดเลยนะครับแล้วถ้าเราไม่มีป้อมปืนแล้วก็ บรรลัยฮะ บ้านเราอาจจะถูกโจมตีจากไดโนเสาร์ได้นะครับนี่นะครับก็จะประมาณนี้เนาะอืออาจจะต้องมีแบบสิ่งที่ไว้ป้องกันบ้านนิดหน่อยนะฮะ ส่วนโซนนี้ก็พี่ยังไม่ได้ติดตั้งป้อมปืนนะครับเดี๋ยวอนาคตก็ค่อยมาไล่ติดนะครับก็เป็นว่านะครับ อี พี นี้นะครับพี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับน้องๆกับบรรยากาศของบ้านของพี่นะฮะถ้าชอบก็สามารถเอาไปรีโนเวทนะครับ ปรับแต่งให้สวยงามนะครับตามที่ใจน้องๆต้องการได้นะครับนี่นะ เป็นไงมุมสูงนะครับจากภายในบ้านเนาะ นี่เดี๋ยวพี่จะให้ดูแบบ มุมที่เป็นไดโนเสาร์นะเวลาเราขี่มันจะเห็นสูงอีกนิดนึงนี่นะครับ เออพี่ว่ามุมเมื่อกี้มันสวยนะ น้องเห็นใช่เปล่า นั่นคือห้องนอนของเรานะครับ เห็นเฟอร์นิเจอร์ที่ตั้งปะ สวยนะ คือไม่รู้อ่ะ พี่ชอบอ่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นหลุมศพของไดโนเสาร์ของเราเนาะ ก็เสียชีวิตไปตั้งแต่วันแรกๆที่มาเริ่มนะครับ นั่นก็คือ เจ้านกกิฟฟินสองตัวนะครับ แม่ลูกนะครับ เราก็จะทำการเคารพก่อนนะครับ เออ นี่นะฮะ มีของเซ่นไหว้ไหม ของเซ่นไหว้ไม่มีนะครับ โอเคนะครับ ก็ อี พี นี้นะครับ ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ น้องๆ ก็เอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ ใครที่มีไอเดียดีๆ ก็อยากจะนำเสนอพี่ก็นำเสนอได้นะครับ ใต้คอมเมนต์เลย อยากจะเพิ่มเติมอะไรก็สามารถบอกได้นะฮะ เพราะว่ารับทุกความคิดเห็นนะครับ เพราะคนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะ ใครอยากจะแจ้งอะไรหรือแนะนำอะไรก็สามารถแนะนำมาได้เลยนะครับ อี พี นี้พี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับน้องๆ แล้วเจอกันใหม่นะครับ รักนะครับ น้องรักของพี่ อย่าลืมนะครับ มีอะไรสามารถติชมแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย โอเค แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ